เอาละเอาละไอ้พวกกระจอกงอกง่อย ฟังมันทางนี้ พอดีว่าวันนี้นะฉันมีภารกิจให้ชาวบ้านนะที่อยู่ในเมืองนี้ ให้ทำภารกิจสักอย่างนะ
Okay.
คือการหาขนนกเทพเจ้างูนั่นเอง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าแน่นอนเพื่อเองทำไม่ได้แน่นอน ถ้าใครสามารถไปฆ่าเทพเจ้างูได้แล้วเอาขนนกมาให้ข้านะ ฉันจะให้ทองที่อยู่ข้างหลังฉันน่ะละหลายก้อนน่ะให้พวกแกเลยล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยน่าทำชะมัดเลยอะแต่ว่าไปฆ่าขนนกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะเนี่ยเฮ้ยไม่เอาดีกว่า เอาละใครอีกใครกล้าฮะใครกล้านี่บอกฉันมาเลยนะเดี๋ยวฉันจะให้อุปกรณ์แล้วก็ไปฆ่าขนนกซะเอ้ยไม่ใช่เทพเจ้างูซะ เฮ้ยแล้วใครมันจะไปฆ่าได้วะเนี่ยเฮ้ยนี่มันเทพเจ้างูเลยนะเนี่ยฮะโอ้โถย มันต้องรอไอJEDETVเท่านั้นแหละ เช้าเลยเหรอเนี่ย เฮ้ยใครสนใจมั่งเนี่ยเฮ้ยอะไรกันวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะใครมารวยขนาดนี้มาเอาทองมาไว้หน้าบ้านผมวะเนี่ยฮะจะแจกผมหรือยังไงวะโอ้ทำไมมันหิวชะมัดเลยอ่ะ เฮ้ยอย่าลืมโหลดแอป iClean ก่อนที่จะไปฆ่าบอสนะครับให้มือถือของเราเนี่ยลื่นขึ้นนั่นเอง โอเคนะครับผมเชื่อนะครับว่าน้องๆทุกคนอ่ะเวลาเล่นเกมเนี่ยจะมีเกิดอาการโทรศัพท์ค้างโทรศัพท์แหลกอะไรประมาณนี้นะฮะวันนี้ผมมีวิธีนั่นเองนะครับเป็นแอป iClean นั่นเองนะผมอยากให้น้องๆเนี่ยไปลองโหลดกันดูนะฮะมันสามารถล้างขยะหรือว่าสแกนไวรัสหรือว่าเร่งความเร็วหรือว่าล็อกแอปที่เราไม่อยากให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาได้ด้วยนั่นเองนะครับทำให้เครื่องของเราเนี่ยเร็วขึ้นได้นั่นเองนะครับผมไปเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการทำเนี่ยยังไงนะฮะผมบอกเลยว่าโคตรง่ายนะครับผมจะล้างขยะในโทรศัพท์นะฮะแล้วก็กดที่ล้างขยะในโทรศัพท์นั่นเองนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นนะฮะเราก็กดต่อไปนะฮะเพื่อให้แอปนี้เข้าถึงในการใช้งานนั่นเองนะฮะเพื่ออนุญาตอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็กดตามเขาเลยนั่นเองนะครับแอปนี้ก็จะสแกนให้เราโดยแบบเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะเราแค่รอนะครับผมก็กดล้างขยะแค่นี้นะฮะโทรศัพท์ของเราก็เร็วขึ้นแล้วนั่นเองนะฮะล้างขยะในโทรศัพท์อีกด้วยสุดยอด หรือวิธีการสแกนไวรัสนะฮะเราก็กดที่สแกนไวรัสนั่นเองนะครับจากนั้นนะฮะเราแค่รอ1ถึง100นะครับผมเพื่อให้เขาเนี่ยสแกนตรวจหาไวรัสในมือถือของเรานั่นเองนะฮะหลังจากที่เสร็จนะฮะมือถือของเราก็ไม่มีไวรัสอีกต่อไปแล้วนั่นเองนะครับวิธีการเร่งความเร็วนะครับก็ขั้นตอนเนี่ยง่ายๆเลยนั่นเองนะฮะคล้ายเมื่อกี้เลยนะฮะเราก็กดที่เร่งความเร็วนะฮะหลังจากนั้นนะฮะเราก็อนุญาตให้แอปเนี่ยเปิดการใช้งานนะครับผมโดยให้เราเนี่ยหาแอป iClean แล้วก็เปิดการใช้งานนั่นเองนะครับก็หลังจากนั้นนะฮะเขาก็จะสแกนแอปที่สามารถเร่งความเร็วได้นั่นเองนะครับผมโอเคแล้วก็หลังจากนั้นเราก็กดเร่งความเร็วเลยนั่นเองนะฮะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองใช้ดูนะครับและที่สำคัญนะครับผมแอปนี้เขามีแจก500 บาทสำหรับคนที่ร่วมกิจกรรมปีใหม่ด้วยนั่นเองนะฮะก็คือว่าเขาเนี่ยให้เราทำภารกิจนั่นเองนะครับผมแล้วเราก็สามารถลุ้นรับนะฮะ สิทธิพิเศษรางวัลมากมายเลยนั่นเองนะครับผมในวันที่ 21 ถึง 27 มกราคมนี้นะครับก็อย่าลืม Download แอปนี้กันด้วยนะครับผมวิธีโหลดง่ายๆเลยนั่นเองนะครับก็เข้าที่ Play Store นะครับแล้วก็ค้นหา iClean นะครับผมแล้วก็กด Download เลยนั่นเองนะฮะคนใช้เนี่ย10 ล้านบวกเลยนั่นเองนะฮะสุดยอดแอปนี้นะครับผมรับประกันเลยนะและหลังจากโหลดแล้วก็ไปล้างขยะเสร็จเรียบร้อยมือถือของเราก็จะเร็วขึ้นนั่นเองนะฮะหลังจากนั้นเราก็ไปเล่นเกมกันดีกว่าครับผม let's go เดี๋ยวนะไปดูออกข้างนอกกันดีกว่าทำไมวันนี้เขาแบบเยอะจังเลยวะเนี่ยคนเยอะจังเนี่ยดูดิทุกคนเอ้ยใครสนใจเนี่ยบอกฉันเลยนะอะไรอะสนใจอะไรอะ เฮ้ยไปถามลุงบ๊วยดีกว่าไม่กล้าถามนะถือมีดซะด้วยนะเฮ้ยมาก็ดีแล้วนะ เขาจัดงานอะไรเหรอครับลุงบ๊วยเฮ้ยเขากำลังหาคนที่กล้าหาญนะไปฆ่าเทพเจ้างูและเอาขนนกมาให้เขานะเขาจะให้ทองแบบหลายก้อนเลยนะเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอใช่นะสิเฮ้ยผมไม่ค่อยมีเงินอยู่ด้วยช่วงนี้งั้นผมเอาได้ไหมครับลุงบ๊วย แกมั่นใจเหรอว่าเทพเจ้างูมันไม่ใช่ธรรมดาเลยน่ะมันเพิ่งอัปเดตในมินิเวิลด์น่ะเฮ้ยโอ้ยผมไม่เคยแบบกลัวใครอยู่แล้วว่าแต่เขาให้อุปกรณ์อะไรหรือเปล่าอ่ะเขาจะให้อุปกรณ์อยู่นั่นแหละเฮ้ยเอาดีกว่าเฮ้ยผมสนใจครับผมสนใจแหมไม่แกมั่นใจแหละไอ้หนูเฮ้ยอย่าดีกว่านะเฮ้ยไม่เอาผมเอาดีกว่าเอ้เอางี้ละกันนะถ้าแกมั่นใจแล้วก็แกไปเอาของที่อยู่ในกล่องแล้วก็ไปฆ่าเทพเจ้างูซะแล้วเอาขนนกมาให้ข้าฉันจะให้ทองหลายๆก้อนเลยล่ะฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ยหลายๆก้อนโอเคได้ครับเดี๋ยวไหนดูซิโอ้โหของนี่ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยนี่ไงนี่มันคือชิ้นส่วนหลักป่าดงดิบนี่ที่แบบว่า
Okay.
สามารถเอ้ยมีกระดูกด้วยเอาละผมแค่ต้องการ ขนนกอะนะขนนกเทพเจ้างูนะแล้วก็มาเอาทำเป็นปีกอะไรประมาณนี้อ๋อเขาอยากได้ปีกนี่เองปะโถอยากจะบินไปไหนวะเนี่ยฮะเอาละเดี๋ยวผมเอาของเลยละกันตอนนี้ผมหิวแล้วขอกินอาหารสักนิดนึงละกันนะ
Okay.
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยอาหารที่ผมกินอยู่นี้คือมันลด damage ด้วยเออว่ะเพราะว่าไอ้เทพเจ้างูน่ะมันยิงแล้วแบบมันพ่นพิษอะไรประมาณนี้นะฮะเฮ้ยก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยเอาล่ะทุกคนก็ใครที่จะ ดูวิธีการโอ้โหอะไรมาบังหน้าจอน่ะเอาล่ะวันนี้นะครับผมจะไปฆ่าเทพเจ้างูนั่นเองนะใครที่ยังไม่รู้ก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะใครที่รู้แล้วก็ดูไปซะนะโอเคนะครับผมก็แน่นอนนะฮะเทพเจ้างูเนี่ยอาจจะแหลกนะถ้าใครโทรศัพท์แบบค้างๆนะผมแนะนำนะผมให้ไปโหลด
Okay.
iClean เลยนั่นเองนะครับไปดูกันเลยแล้วก็ไปฆ่าบอสกันเลยครับผม let's go เฮ้ยเฮ้ย นี่ในป่าดงดิบใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยของผมหายไปไหนอะเฮ้ยดูในกล่องสิเฮ้ยนี่ไงอยู่นี่ปะโถตกใจหมดเลยผมนึกว่ามันหายไป เอาละตอนนี้ผมก็ได้อยู่ในป่าดงดิบแล้วนะครับทุกคนและสิ่งที่ผมต้องทำก็คือการหาไอที่เขาเรียกว่าแท่งบูชาอะไรสักอย่างนี่แหละนะ ก็จะประมาณนั้นนะครับเพื่อเราจะเอา
Okay.
ไอตาของ บอสบูชาอะไรประมาณนี้ไปใส่ในหัวเขาอะอะไรประมาณนั้นนะใครที่ดูผมรีวิวรอบที่แล้วก็น่าจะรู้นั่นเองนะครับผมนี่แต่ว่าผมมีแล้วนั่นเองนะฮะแล้วผมก็จะ ตัดต้นไม้แล้วก็คราฟของแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน
Okay.
บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าไอเทพเจ้างูเนี่ยมัน drop อะไรนั่นเองนะเพราะว่าคลิปที่แล้วนะผมได้ตายก่อนนั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปในวันนี้นะฮะผมบอกเลยผมจะฆ่ามันด้วยมือของผมเองนะฮะและผมก็จะเอาสิ่งของที่ไอเทพเจ้างู drop ด้วยนั่นเองนะครับผมนี่โอเคตอนนี้ผมต้อง craft ก่อนนั่นเองนะ เอาละตอนนี้นะฮะน้องๆคนไหนนะฮะที่ได้ไปฆ่าเทพเจ้างูแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะนี่ไงผมจะทำชิ้นส่วนไอตาปลาดงดิบนั่นเอง <laughs> ปลายุทธ ไม่ใช่นะอันนี้คือตาของป่าดงดิบนั่นเองนะฮะต้องเน้นเสียงสักนิดนึงนะครับผมก็ถ้าไม่เน้นเสียงก็อาจจะได้ยินประมาณแนวอื่นอะไรประมาณนี้นะและส่วนปืนที่ผมมีนะก็แค่ปืนลูกโม่กากๆเท่านั้นเองนะครับทุกคนเอาละเฮ้ยเสียงอะไรอะ เสือหรือเปล่าว่ากูต้องเจอเสืออีกหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยต้องใส่กระสุนก่อนนั่นเองนะทุกคนเอาละตอนนี้ผมต้องหาไอ้แท่งที่แบบว่าเราจะไปเจอเทพเจ้างูนั่นเองนะครับทุกคนทางไหนดีวะเนี่ยฝั่งเฮ้ยนี่ไงนี่ถ้าสมมุติถ้าใครยังไม่รู้นะครับว่าชิ้นส่วนของหลักป่าดงดิบหาได้จากไหนนะทุกคนเห็นไหมครับสีฟ้าๆที่ติดอยู่ต้นไม้นะนี่เราไปตัดตรงนั้นน่ะแล้วมันก็จะได้
Okay.
ชิ้นส่วนนั่นเองนะครับผมแต่ตอนนี้มันมีเนี่ยนี่มันต้นไม้หนามใช่ไหมเนี่ยทุกคนที่คอมเมนต์บอกอ่ะเออใช่เอ้ยดูดิผมแค่แบบโดนนิดเดียวน่ะเจ็บเลยนะลดไปหนึ่งแต่ไม่เป็นไรก็ไม่ทำให้ผมเสียอะไรหรอกนะเอาละตอนนี้ผมต้องไปหาแท่งอะไรสักอย่างก่อนนะเอ้ยไอ
Okay.
เออ โอ้มันคือเมล็ดถั่วสีน้ำตาลนี่เองที่ผมสงสัยนะทุกคนเฮ้ยตอนนี้ฝนตกด้วยอ่ะแต่ดีนะที่ผมไม่เจอสัตว์อะไรแปลกๆอะนะเฮ้ยฝนตกอะไรเฮ้ยนี่ไงใช่ป่ะเฮ้ยนี่ไงเนี่ยผมเจอละโอ้ยเฮ้ยดีนะที่ผมไม่เจอเสือไม่เจอลิงมาขโมยของผมอ่ะแต่ตอนนี้ผมต้องไปหาทางขึ้นก่อนนั่นเองนะผมเจอละเฮ้ยนี่ไอ้ลิงไอ้ลิงมันอยู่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 เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เสียงอะไรวะไอ้ลิงโดนไฟตายเหรอ โอ้โหไอ้ลิงโง่โถ่เอ้ยตอนนี้ฝนตกด้วยเอาละผมพร้อมละเราใส่เลยละกัน เฮ้ย ได้หรือเปล่า เฮ้ยตอนนี้มันกำลังสร้างแล้วนั่นเองทุกคนเอาละเอาละผมพร้อมที่จะไปฆ่าเทพเจ้างูแล้วอยากจะรู้มากเลยว่ามัน drop อะไรนั่นเองดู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 มันสร้างตอนนี้เอาละถึงเวลาตอนนี้เสร็จหรือยัง เอ้ยเอาเฮ้ย อย่านะอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งมาโถอย่ามายุ่งแค่นั้นแหละเฮ้ยลิงลิงลิงอย่าขโมยของผมนะขโมยปืนผมนี่ผมทำอะไรเทพเจ้างูไม่ได้เลยนะเฮ้ย มันมีต้นไม้บังด้วยเหรอวะปะโถต้องทุบออกอีกไหมเนี่ย เฮ้ยอย่ามาทำอะไรผมนะตอนนี้มัน น่ากลัวชะด้วยนะเพราะว่ามันมืดนะครับทุกคน ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะเฮ้ย ทางมันอยู่ข้างบนนี้ปะโถเดี๋ยวละเราขอคราฟไม้ก่อนละนั่นเองนะผมไม่ได้เตรียมแบบไอ อุปกรณ์แบบตัดไม้ด้วยนั่นเองนะเอาล่ะตอนนี้มีเทพเจ้างูอยู่หรือเปล่าเฮ้ยมีนี่ไงนี่ไงอยู่นี่ เฮ้ยแต่ผมอยากจะรู้มั่งว่าข้างบนมันมีอะไรมั่งวะเนี่ยทุกคนเอาล่ะ
Okay.
ก่อนที่เราจะไป ดูข้างบนเรามาฆ่านี่นะนี่นะเดี๋ยวผมขอกินอาหารก่อนนั่นเองนะเฮ้ยมันติดพิษดูดินี่บอกเลยนี่มันช่วยให้เราเนี่ยฟื้นฟูเลือดของเรานั่นเองนะ นี่นะนี่นะไอ้ยิงหัวไม่ได้เราต้องยิงตัวมันนะ บอกเลยพิษของนายนะมันทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะเพราะว่าฉันมี เฮ้ยลูกโม่ลูกโม่ดิเฮ้ยดูดิมันพ่นพิษทุกคนบอกเลยมันทำอะไรผมไม่ได้นี่ผมมี เกือบตายโอ้ เกือบตายอยู่ๆก็ตกไปอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวผมขอกินนี่อาหารก่อนนี่นะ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 ก็มาดิเนี่ยวันนี้ก็ได้รู้สักทีว่าไอเทพเจ้างูเนี่ยมันจะดับอะไรฮะนี่เราต้องฆ่างูขนนกนั่นเองนะมาดิมาดิทำอะไรผมไม่ได้หรอกฮ่าฮ่าเฮ้ยพ่นพิษหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยไม่โดนละปะโทนี่นี่
Okay.
คือรอบที่แล้วเนี่ยผมเอามือฆ่ามันนะผมก็เลยตายรอบนี้ผมเอาลูกโม่พอนี่แน่โหดแค่ไหนกันเชียวฮะเฮ้ย เฮ้ยขอกินอาหารก่อนนี่ดีนะเอ้ยนี่ ของใครวะน่ะมีคนตายหรือว่า อะไรยังไงว่าของ drop เอ้ย อ๋อคนป่ามันไปฆ่าเทพเจ้างูปะเนี่ยโอ้โหจะเสือกจะเข้าซีนด้วยเหรอฮะนี่นะ นี่เฮ้ยฆ่าเทพเจ้างูให้ตายก่อนนี่อยากจะรู้ว่ามัน drop อะไรเนี่ยนี่นะก็มาดิก็มาดิผมใกล้จะตายแล้วนะครับทุกคนขอยิงให้มันตายเลยแล้วกันเฮ้ยติดพิษอีกละขอกินอาหารก่อนนะใครที่แบบอยากจะฆ่านะผมบอกเลยนะให้เตรียมอาหารที่แบบว่าป้องกันพิษด้วยนะครับผมเนี่ยมันจะแบบได้เปรียบนั่นเลยนะนี่นะตายแล้วนะเฮ้ยตายแล้วเหรอมัน
Okay.
drop อะไรวะเนี่ย พี่ drop อะไรอ่ะโอ้โห drop เวลด้วย เฮ้ยไหนดูซิว่ามัน drop อะไรมั่ง เฮ้ยมันนี่ไงคริสตัลสายฟ้าทำอะไรวะเนี่ยใช้สร้างไม้เท้า โอ้สามารถแบบเอาคริสตัลตัวนี้ไปใส่ในไม้เท้านะเพื่อเป็นไม้เท้าสายฟ้านั่นเองโคตรเจ๋งอันนี้คืออะไรอัญมณีโบราณเนาะใช้ craft อิฐประตูแกนโลกหลังชนะมังกรลาวา อ๋ออันนี้คือผมยังไม่ค่อยเข้าใจนะแต่อันนี้นะขนเทพเจ้าไอ้ที่ไอ้ลุงแก่นั่นที่มันอยากได้ในที่สุดผมก็ฆ่ามันได้นั่นเองนะโอ้โหสุดยอดเลยนะเฮ้ยถ้าสมมุติว่าผม craft เดี๋ยวนะ ผมอยากจะรู้จังนะครับว่าถ้าผมแบบ จะ craft แบบไอ้ปีกได้หรือเปล่านั่นเองเอ้าหมาน้อยนี่นายมาได้ยังไงเนี่ยไปเดี๋ยวเราไปออกข้างนอกกันดีกว่านะครับผมอยากจะรีวิวมากเลยนะแต่รู้สึกว่ามันใหญ่โตมโหฬารอยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยเข้ามารีวิวเองแล้วกันนะ <laughs> อีกละก็มาหลอกคนดูอีกละโอ้ยคนก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนั่นเองนะครับละผมดีออกก่อนละกันโอ้ตอนนี้ก็ฝนตกอีกเดี๋ยวผมขอไปหาไม้มาสร้างที่ craft ก่อนละกันนะทุกคนโอเคตอนนี้ผมสามารถที่จะสร้างปีกมันได้หรือเปล่าผมไม่รู้ว่ามันต้องใช้ขนนกประมาณเท่าไหร่นะ
Okay.
นี่ไงผมสามารถสร้างมันได้มันต้องการแค่9นั่นเองนะฮะแล้วก็ต้องใช้กระดูกอสูรด้วยนะฮะกระดูกนี้ก็สามารถฆ่า monster อะไรประมาณนี้นะแล้วก็แท่งทองนะครับผมนี่ประมาณ9อันนะผมก็สามารถสร้างปีกเทพเจ้างูได้แล้วนั่นเองนะครับผมยาฮูเป็นไงทุกคนโอ้โหโคตรเท่ใครที่อยากได้ไอ้ปีกนะฮะก็สามารถฆ่าเทพเจ้างูนั่นเองนะมันก็ไม่ได้โหดเท่าไหร่หรอกครับน้อง ก็นี่เรามาใส่เลยดีกว่าว่ามันบินได้หรือเปล่าวะบินได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวผมอยากจะรู้ว่ามันบินได้หรือเปล่าโอ้โหเฮ้ยบินได้จริงด้วยว่ะ โคตรเจ๋ง เฮ้ย โคตรเท่บินได้นี่ขนาดผมไม่ได้ใช้แบบไอ้โหมดเกมโหมดหนึ่งหรือว่าสร้างสรรค์นะครับผมนี่มันก็สามารถบินได้โดยใช้ปีกของเทพเจ้างูนั่นเองนะครับโอ้โห ผมไม่เอาละทองอ่ะผมเอาแค่ปีกก็พอละ <laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปโหลดแอป iClean ด้วยนั่นเองนะฮะใครที่แบบว่าอยากจะมาฆ่าเทพเจ้างูแต่กลัวว่าโทรศัพท์ตัวเองค้างเนี่ยก็ไปล้างขยะก่อนซะนะผมก็ไปโหลดก่อนแล้วก็ไปฆ่าเทพเจ้างูนั่นเองนะก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ